ครับผมเดี๋ยวพาเข้าวัดต่อเนื่องที่จังหวัดพิจิตรเลยก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยผลการเสี่ยงทายดวงเมืองของพิจิตรในงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและงานสมโภชเมืองพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีการทำนายทายทักออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับระบุว่าเมืองพิจิตรปีนี้จะมีความรุ่งเรืองทั่วล่าฝนตกต้องตามฤดูกาลประชาชนสำราญด้วยภักษาหารสมบูรณ์ครับ นายพยนต์อัศวพิชยนต์นะครับและนายชูศักดิ์ชุนเกาะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับร่วมกับภาคส่วนราชการและประชาชนประกอบพิธีบวงสรวงบูชาหลวงพ่อเพชรนะครับโดยมีพระเมธีธรรมปนาถนะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระมหาธีราจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงนะครับทำพิธีเสี่ยงทายดวงเมืองพิจิตรนะครับแล้วก็พิธีเจริญพระพุทธมนต์เปิดงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ หลังจากประกอบพิธีสงฆ์แล้วก็พิธีพราหมณ์บวงสรวงเสร็จสิ้นนะครับ บัณฑิตพราหมณ์นะครับก็ได้ประกาศองค์การบูชาหลวงพ่อเพชรจากนั้นครับได้ประกอบพิธีเสี่ยงทายดวงเมืองพิจิตรโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับเสี่ยงทายด้วยการหยิบไม้เซียมซีหน้าองค์หลวงพ่อเพชรซึ่งในไม้เซียมซีเนี่ยจะมีหมายเลขติดอยู่จากนั้นก็ได้มีการส่งต่อให้บัณฑิตพราหมณ์นะครับอ่านคำทำนายตามหมายเลขโดยรองผู้ราชการจังหวัดพิจิตรนะครับหยิบไม้เซียมซีได้หมายเลขหนึ่งมีคำทำนายว่าดวงเมืองพิจิตรทิศบุรพาเมืองพิจิตรมีความเจริญรุ่งเรืองทั่วล่าฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลประชาชนสำราญด้วยภักษาหารสมบูรณ์การอุตสาหกรรมเจริญรุ่งเรืองพลเมืองสุขด้วยธรรมอาชญากรรมลดน้อยการค้าขายเจริญดีการติดต่อกับต่างเมืองสำเร็จผลประชาชนสมัครสมานสามัคคีทุกท้องที่มีความสุขตลอดกาลโอ้โหเป็นคำทำนายที่ชาวพิจิตรน่าจะยิ้มกันแก้มปริแล้วฮะแบบนี้
ใช่เลยฮะก็จะนำพาความสุขนะให้กับประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรนะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการไปเที่ยวงานนะฮะงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตรเนี่ยในปีนี้นะครับเขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบห้า เมษายนเลยนะฮะไฮไลท์อยู่ที่พิธีไหลเรือไฟประทีปวานาวาบูชาหลวงพ่อเพชรซึ่งจะทำการไหลเรือไฟนะครับในวันที่ หก วันที่ เก้า วันที่ สิบสอง และวันที่ สิบห้า เมษายนครับบริเวณแม่น้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงนอกจากนี้แล้วภายในงานเนี่ยยังมีเวทีการแสดงกลางน้ำของนักร้องชื่อดังมากมายนะครับรวมทั้งการออกบูธจัดเทศกาลจำหน่ายสินค้าโอท็อปและของกินของใช้หลากหลายชนิดทางนี้ทางคณะกรรมการผู้จัดงานก็จะมีการตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าออกด้วยความเข้มงวดและก็ขอความร่วมมือนะครับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนที่มาเที่ยวงานสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
ครับผมอ่ะก็เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับทุกครั้งที่ไป พบเจอกับผู้คนแปลกหน้าเนี่ยก็สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือจำง่ายๆนะครับออกจากบ้านทุกครั้งสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะฮะ
อืมใช่ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับกับรายการของเราข่าวภาคเหนือก็หมดเวลาลงกันแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับล่ามภาษามือนะครับคุณชุติมนต์ลาภวงศ์วัฒนาครับวันนี้ผมพิพัฒน์ อัตพุทธและคุณเจตและจรุนวิทย์ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ